ก็คือ BK Racing นะก็ออกไม่มีอะไรแค่นี้นะแต่ก่อนวางสายครับก็มีประโยคหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เฮ้ย ฝากดูโค้กซีโร่ด้วยนะเว้ย พักนี้มันใช้เยอะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูแลดูมันด้วย ปุ๊บเราก็เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้ใช้เยอะเนี่ยคืออะไร แล้วคุณที่พูดคือกลางวงเล่า คือคนเป็นเพื่อนกันเนี่ยเอาตรงนะเอาลำพังอ่ะเราก็ ไอ้คำที่สนิทกันอย่างเงี้ยเราเล่นกันอย่างเงี้ยเล่นในวงเล่าหรืออะไรเงี้ยมันใช้ก็ได้อยู่แล้วคำพูดพวกเนี้ยแต่ถามว่า คุณอยู่กับ กลุ่มคุณนะครับ แล้วก็มาพูดแบบนี้ซึ่งการที่ใช้เยอะเนี่ยในกลุ่มวัยรุ่นเรารู้อยู่แล้ว คุณตีความหมายว่าผมติดยาเหรอหรือว่าไง ซึ่งผมนั่งกินเบียร์กินเหล้าอยู่ นะ แล้วคุณมาพูดอย่างนี้คุณมันเหมือนว่ามันเหมือนว่า ยังไงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หักหน้าเหมือนว่าแบบ discredit อะ discredit เหมือนน้ำนองว่าให้ทุกคนรู้ว่าเราแม่งแบบ ติดยาเหรอซึ่งเราไม่ชอบเลยเราไม่ชอบมากๆซึ่ง มันเหมือนมันประจานเพื่อพวกเราอ่ะนึกออกว่าให้คนอื่นรู้ว่า เหี้ยแม่แต่ก่อนเป็นยังไง แต่ตอนนี้ปัจจุบันเขาดีขึ้นทำไมมึงไม่พูดเรื่องนี้ ใช่ป่ะนึกออกป่ะแต่นี้มาโดนกับตัวเองมาหาว่าเราใช้เยอะมองเราเป็นคนติดยาอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนั้นยังไม่เมาด้วยนะครับก็กำลังกินอยู่โอ้บอกว่าเฮ้ยมึงพูดอย่างเงี้ยมึงหมายความว่าไงวะมึงต้องการอะไรมึงต้องการโชว์เหรอโชว์ในวงเล่าพวกมึงเหรอหรือว่าอะไร เจอกันเพื่อนกันทำไมมึงไม่ถามว่าสบายดีไหมเป็นยังไงบ้างวะอะไรเงี้ยมึงต้องการอะไรวะอะไรเงี้ย บอกอะไรมึงเป็นอะไรกูเป็นห่วงมึงมึงเป็นที่อะไรอะไรเงี้ยบอกกูไม่ได้เป็นที่อะไรหรอกไอ้เหี้ยแต่มึงมาพูดอย่างนี้เพื่ออะไรวะเราก็เริ่ม ไม่พอใจนะครับ ก็ต่างคนต่างมีปากเสียงกันไปปุ๊บอ่ะมึงเป็นอะไรมึงควรอ่ะแล้วก็คือใส่ไปใส่มาจนเจ้าของโทรศัพท์ BK Racing เขาเลยแค่นี้ก่อนไอ้เหี้ย อะไรไม่อยากให้ทะเลาะกันพวกกันก็วางสายปุ้ม เราก็เลยบอก เจ้าของบ้านว่า ผมก็ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่ได้มองกันพวกแล้วนะครับเราก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะอะไรที่มี ปฏิสัมพันธ์ด้วยกันก็คืออย่าง Facebook อย่างอะไรก็บล็อกกันไปดีกว่านะเราไม่อยากเห็น